อ่าครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมBoaToTypeนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Palworld กัน episode ที่ ห้า หรือเปล่าวะ ห้าแหละ นี่เป็นไง มีแท่นบูชาด้วย อันนี้ก็ผ่านมาหลายวันอยู่นะ แต่เมื่อกี้จริงๆมันไม่ได้นั่งเก้าอี้นะ เป็น emote นั่งเฉยๆอะ โอ้เพิ่งค้นพบเหมือนกัน นี่ มันนั่งเก้าอี้ลมได้ด้วย <laughs> เออเกมนี้มันยังไม่ปรับนั่งเก้าอี้ให้นะ เออผมก็เลยต้องนั่งอย่างนี้ไปก่อน นี่มาอัปเดตฐานก่อนนะครับ อันนี้เราก็เป็นที่บูชาแต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นออนเซ็นนะ ตรงนี้ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นที่บูชายัญ ท่านอนุบิสเราละ นี่มีดอกไม้ด้วย เปลี่ยนทุกๆวันนะครับดอกไม้ นี่แล้วก็เป็นที่สั่งการนะครับ ให้ พวกน้องๆเราทำงานแบบ overload นะ นี่เดี๋ยวจะทำแบบสบายๆ แต่ว่าผมไม่รีบนะผมไม่รีบให้มันน้องทำแบบสบายๆไปก่อน ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วที่เราต้องเร่ง แต่จริงๆผมว่าผมจะสร้างตรงนี้แล้วก็ตรงโรงงานเหล็กแล้วก็เร่งไปเลย เพราะตอนนี้เราเริ่มอยากได้เหล็กมากขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ level up แล้วนะ นี่เตรียมตัวสู้บอส วันนี้เราจะไปสู้บอสกัน นี่อันนี้ฝั่งฝั่งบ้านเราก็ยังไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่นะ แต่ว่าตรงนี้นี่เข้ามา อีกห้องหนึ่งพอขึ้นไปข้างบนปุ๊บก็ก็เหมือนเดิมนี่ว่ะ อะไรเปลี่ยนวะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เป็นทางเชื่อมนะครับ อันนี้ระวังนะ อันนี้เป็น <laughs> อันนี้เป็นความผิดพลาดทางวิศวกรรมนิดหน่อย มัน มันไม่ใช่รางน้ำนะ มัน มัน มันไม่ต่อบล็อกอ่ะ ผมก็ขี้เกียจทำให้มันตรงแล้วอ่ะ แต่ผมอยากได้เป็นแบบแนวสะพานเชื่อมอ่ะ เคยเห็นไอ้นี่ป่ะ อ่า ตึกของมาเลเซียที่มันจะเป็นตึกแฝดอ่ะ แล้วมันจะมีทางเชื่อมตึกอ่ะ ผมอยากได้ตึกอารมณ์แบบนั้นอ่ะ <laughs> รอยแยกแผ่นดินไหวอะไรวะเนี่ย นี่พอเข้ามาตรงนี้จะเป็นโรงอาบน้ำนะ นี่โอ้โหโรงอาบน้ำโรมัน อันนี้คือชั้นสองของคฤหาสน์นะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นโรงอาบน้ำ นี่น้องๆมีมาแช่น้ำคนหนึ่งด้วย แต่ตอนนี้ขาดงบประมาณนะครับ <laughs> แล้วมีอยู่สองที่ แพงมากเลย เพลฟูอิดอาจจะต้องไปหาซื้อเอา หรือไม่ก็ต้องไปจับพวกเอ่อ โปเกมอนธาตุน้ำนะ พอเรามาข้างล่างก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไร น้องๆก็ทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง โดยเฉพาะไอ้เป็ดตัวนี้ เนี่ยพ่นน้ำกันเลย มาฮี่เหล็ก เออเดี๋ยวพาไปดูโรงงานเหล็กดีกว่า เออใช่นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ผมได้มา ด้านนอกมันมาบุกบ้านผมนะ แล้วก็จับมาไว้เลย ค่อนข้างเก่งนะ มันทำปรุงยาสองแล้วก็ขุดเหมืองได้ด้วย ก็เอามาขุดเหล็กแล้วก็มีงานฝีมืออีก ค่อนข้างใช้ได้เลย อ่าแล้วนี่ครับโรงงานเหล็กนะฮะ โอ้โห มีกำแพงรั้วรอบขอบชิดนะ แล้วผมก็ทำประตูไว้จุดหนึ่ง จุดหนึ่งก็พอละ ไหนดูผลผลิตของเราหน่อยซิ อ๋อสี่อัน ผมเพิ่งมาเก็บไป <laughs> ไม่มีอะไร เฮ้ยทำไมมันเดิน เฮ้ย double เต่าเหรอเฮ้ย อะไรอ่ะ ผมจะเอากลับไปเร่ง ให้น้องขุดได้แบบ ระเบิดระเบ้อโดยการที่ต้องไปขอพรท่านเทพอนุบิสนะครับ นี่เป็นวิหารมหาวิหาร เสียดายนะมันไม่มี structure แบบรูปแบบเสาอะครับ อยากได้รูปแบบเสามากเลยแบบมันจะได้ดูเหมือนมหาวิหารซะหน่อย เราต้องให้น้องเขา work speed สูงขึ้น นี่เราก็อัพไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ พอไหมไม่พอ เอาไปอีก หกเปอร์เซ็นต์ เอาตัวละ หกเปอร์เซ็นต์ ก่อนได้ไหม <laughs> กลัวหมดจังเลยอ่ะ มันมันมันใช้เยอะไหมมันยังเอ้ยยังมีอยู่นี่หว่า เอาอีก เก้า สิบสอง เอ้ย เอาตัวละ เอา เอา เอาแค่สิบสองก่อนก็พอ ไหนขอดูผลงาน มึงจะผสมพันธุ์กันทำไมเนี่ย โอ้ โอ้ ไหนลองไปขุดซิ หลังจากได้รับการบัฟจากท่านอนุบิสมาแล้ว อือหือ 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 ฟัน ฟัน มันต่างไหมเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่างแหละ เก่งมากน้องๆ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องวันนี้กันดีกว่า วันนี้ผมจะไปทำการเปิดแมปแล้วก็ล่าพวกบอสเวลยี่สิบสามให้หมดทั้งโลก หรือเปล่า ไม่รู้ไหวแค่ไหนก็เอาตอนนั้นแหละ เพราะตอนนี้เตรียมตัวมาค่อนข้างดีแล้ว ของเหล็กของเหล็ก อ่า เมกาชิล พร้อมละ จริงๆผมควรคราฟปืนด้วยนะ แต่แบบ อืม งกเหล็กอะใช้ crossbow ไปก่อนก็อาจจะยังได้อยู่ รอกัดฟันทำ ผมรอกัดฟันเอาปืนไอ้นี่เลยทีเดียวก็ได้ เนี่ยปืนคาบศิลาผม เออ ขี้เกียจมายิงทีละนัดอะดิ ผมรอทำเป็นปืนนี้เลยทีเดียวก็ได้ อีกเวลเดียวเอง เวลต่อไปก็เราสามารถทำปืนได้ละ เดี๋ยวเราค่อยถึงยุคคนคอนนะ ด้วยความที่ว่าวันนี้ผมนั้นจะไล่เก็บบอส งั้นก็ขอเริ่มตัวแรกจากเจ้าคิงปาก้าตัวนี้ก่อน น่าจะเป็นตัวที่ง่ายที่สุดใน list ทั้งหมดที่ผมจะสู้ในวันนี้แล้ว ด้วยความที่ว่ามันเป็นธาตุ normal ไม่ว่าธาตุอะไรก็สามารถตีมันเข้าได้หมด วิธีการสู้กับเจ้าบอสคิงปาก้าตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่หลบ skill ของบอสให้ได้ กับหลบเจ้าลามะที่จะพุ่งชนเรา ซึ่งมันก็ชนไม่ค่อยโดนอะนะ บวกกับตอนนี้ที่ผมสามารถคิดค้นวิธีที่จะให้น้องๆสู้แบบเก็บตัวได้น้อยที่สุดได้แล้ว นั่นคือการที่เวลาถ้าเกิดมีมอนตัวไหนโจมตีมาที่น้อง เราก็เก็บน้องเข้าบอลก่อนเพื่อหลบการโจมตีเหล่านั้น โอ้โห แล้วค่อยปาออกไปใหม่ แม่จีนเนี่ยจริงๆ แต่จะว่าไปแล้วเจ้านกมืดตัวใหม่นี้ก็เก่งเหมือนกันนะ เท่ด้วย ก็ใช้เวลาไม่นานครับกับเจ้าบอสคิงปาก้าผมก็ได้มาแล้ว ความยากของเจ้าตัวนี้ก็คือ ห้าเต็มสิบ หลังจากที่ผมนั้นได้จับเจ้าคิงปาก้ามาได้ ผมก็มุ่งหน้าที่จะไปสู้กับบอสตัวต่อไป แต่ก็เหลือบไปเห็นถ้ำที่มีพ่อค้าขายเผาเถื่อนอยู่ ก็เลยแอบแวะไปดูซะหน่อย พวกนี้จะแอบอยู่ตาม map ทั่วไปเลยนะครับ อาจจะอยู่ในถ้ำหรืออยู่ตามที่โล่งอะไรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นผมก็ลองเข้าไปดู ปรากฏว่าก็เจอกับเจ้าเผาที่น่าสนใจขึ้นมาตัวหนึ่งที่เขาขายอยู่ เหมาะมากที่จะเอามาใช้งานในฐาน แถมราคาก็ไม่แรงด้วยครับ ผมก็เลยจัดมาแบบไม่ต้องรอช้า หลังจากที่ผมนั้นได้เสียเวลาแวะไปอุดหนุนพ่อค้านิดหน่อย ก็ถึงเวลากับบอสตัวต่อไปแล้ว บอสตัวต่อไปคือน้องคาเทส ดูท่าน้องคนนี้จะเป็นสายเวทนะครับ นี่ใช้เวทไฟได้จริงด้วย เจ้าตัวนี้จะมีความยากจากเจ้าคิงปาก้าขึ้นมาหน่อย นั่นก็คือน้องตัวนี้เขาชอบพ่นไฟ น้องชื่อเลดผมเป็นน้ำแข็งกับมังกรก็แพ้ไฟอยู่แล้วก็ หวานเจี๊ยบ แต่ทั้งหมดนั่นไม่ใช่ความยากของเจ้าตัวนี้ครับ สิ่งที่ยากก็คือ กว่าผมจะจับมันได้ต่างหาก หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ยังหกอีกเหรอต้องเปลี่ยนบอลแล้ววะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โห อืมปลาสลับกันเนี่ย มันต้องติดสักลูกอะ เฮ้ย นี่อีกครั้งได้เหรอวะ หรือต้องใช้ใช้จิ้มต่อดีกว่าวะ โอ้โห โอ้มันต่ำกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วอะ ต้องต้องดวงแล้วล่ะตอนเนี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์เรื่อยๆอะ เอ้ย yes ได้แล้วครับ ถ้าจะให้คะแนนเจ้าตัวนี้แล้วก็ เจ็ดเต็มสิบ พอลองมองดูดีๆแล้ว ทำไมในทีมผมถึงมีแต่มอนธาตุมืดกับธาตุไฟกันนะ แล้วตัวต่อไปที่ผมจะต้องไปสู้ก็คือธาตุไฟซะด้วย ดังนั้นผมจึงเลือกมองหามอนที่เป็นธาตุน้ำ เพื่อได้ใช้ต่อกรกับธาตุไฟ แล้วธาตุน้ำที่ผมนั้นใช้งานได้ก็เหลือแค่บอสอาซูรอฟที่ได้จับมาใน episode ที่แล้ว พอคิดได้อย่างนั้นผมก็เลยแวะไปขโมยมาจากโรงงานเหล็กสักหน่อย ขอแป๊บหนึ่งนะ บอสตัวต่อไปที่เราต้องเผชิญก็คือเจ้าอิบูชิ นักดาบจากแดนอาทิตย์อุทัย แล้วเจ้าอิบูชิเนี่ยมีความสามารถใช้ได้ถึงสามธาตุเลยนะครับ ก็คือน้ำแข็ง พืช แล้วก็ไฟ แต่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ผมก็พบกับความจริงที่ว่ามอนธาตุน้ำที่ผมนั้นเตรียมมาเจ้าอาซูรอฟเนี่ยเลเวลมันต่ำเกินไป น้ำตีนี่แทบไม่เข้าเลย และอย่างสุดท้ายนะครับ เจ้าอิบูชิเนี่ยมันจะมีท่า signature ของมันอยู่ นั่นก็คือการชาร์จและพุ่งตีจากระยะไกล เรียกได้ว่าต่อให้อยู่ไกลแค่ไหนจากมัน มันก็สามารถ reposition ให้เข้าใกล้กับศัตรูได้ โอ้โห งานนี้หินสุดๆ เอาไป แปดเต็มสิบ โอ้โห Shadow Ball อุ้ยหลบนี่ไง ไอเฟรมน้อง น้องรักไอเฟรมพี่นี่ มีอยู่ ไอเฟรมพี่ก็มีอยู่ เฮ้ย อือหือ ตัวนี้มันยากตัวนี้มันยาก เฮ้ย โอ้โห มันยากจริง หกสิบ เจ็ดสิบ yes โอ้โหย อิบูชิ หลังจากที่ได้ทำการจับเจ้าอิบูชิเสร็จนั้น ผมก็ได้มุ่งสู่บอสตัวต่อไป บอสตัวต่อไปที่เราจะไปสู้ก็คือเจ้าน้องควิเวน บอสตัวนี้ถ้าให้อธิบายแบบไวๆก็คือไข่ริว แต่ว่าตัวมันโคตรใหญ่ พอสู้ไปสู้มาผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมผมยิงมันไม่ค่อยเข้าเลยวะ พอมาดูอีกที เอ้า หน้าไม้ผมพังซะแล้ว เวลาเกมนี้ของอะไรพังมันจะทำสิ่งนั้นได้ประสิทธิภาพน้อยลงแบบฟ้ากับเหวเลยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ใช้สู้ได้ก็คงจะมีแค่หอกแหลมๆเท่านั้นแหละครับ มาแบบสไตล์คนป่าเลย สู้ด้วยหอกก็ลำบากอยู่แล้วแท้ๆ ตัวนี้มันยังชอบโจมตีผู้เล่นอีก ในการต่อสู้ในครั้งนี้ผมจะใช้น้องชิวเล่นเป็นหลัก เพราะว่าน้องมีท่าน้ำแข็งอยู่ มันสามารถชนะมังกรได้อย่างสบายๆเลย แต่ถ้าว่าถ้าไอตัวนี้ใช้ไฟสวนก็คือ เกือบตายเลยนะ สุดท้ายแล้วกลยุทธ์ในการต่อสู้ครั้งนี้หลักๆก็คือจิ้มตูด เพราะฉะนั้นแล้วความยากของเจ้าตัวนี้ก็คือ ตูดเต็มสิบ โอ้ เฮ้ยหรือว่า สำเร็จ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโอรันเนอร์ หายใจไม่ทั่วท้อง ตึง ตึงเปรี้ยโอ้หายใจไม่ทั่วท้อง หลังจากที่ผมนั้นได้จับเจ้าพวกบอสเสร็จแล้ว ผมก็กะว่าจะแวะสำรวจซะหน่อย ไหนๆเราก็มาทางนี้ซะแล้ว เผื่อเจออะไรที่ใหม่ๆที่แปลกๆบ้าง แต่ที่ผมเจอหลักๆก็มีแค่ต้นผลไม้ปีศาจกับวิวที่ สวยสุดยอดมากๆ แล้วก็แอบแวะจับมอนนิดหน่อยๆที่ทะเลสาบ แต่ทะเลสาบมันเนี่ยมันใหญ่มาก ผมไม่ได้สังเกตเลยว่ามันจะเป็นอาณาเขตที่มีบอส สุดโหดอาศัยอยู่ โอ้ย สวัสดีครับท่านพญานาค ว่าแล้วก็ทักทายซะหน่อย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวกลับบ้านทางลัด ก่อนจะถึงบ้านผมก็แอบไปแวะจับน้องแกะสายไหม อื้อหือ น่ากินสุดๆ เห็นแล้วหิวของหวานเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พอมาถึงบ้าน ผมก็ถึงเวลาต้องบอกทุกคนว่าเราควรจะมีอาวุธปืนใช้กันได้สักที ไอ้มอนตัวไหนจะมาฆ่ากู ไอ้รีแลกเหรอ ยิงทิ้งเลย บวกกับผมจะสร้างอุปกรณ์แบบพกพาเป็นตะเกียงที่เราจะหนีบไว้กับสะโพกทำให้เราสว่างตลอดเวลาในความมืด โดยไม่จำเป็นต้องถือคบเพลิงอีกต่อไป แต่ตอนเนี้ยผมดันขาดผลึกไฟ จะหาจากไหนดีนะ ไหนมาดูปืนเราหน่อยสิ เอ้เฮ้เฮ้ โอ้โห ใช้กระสุนอะไรอ่ะ อ๋อ handgun ammo โอเค ทำยังไงเอ่ย ไม่ทำไม่ได้เหรอ มีแต่ปืนแต่ไม่มีลูก อ๋อ เออว่ามันยี่สิบเก้านี่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะเราขาด วัตถุไฟใช่ไหม ผมมีวิธีจะมานำเสนอทุกคน วิธีที่เราจะได้ไฟมาแบบง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องเสียตังค์เลยสักบาทเดียว วิธีที่ใครๆก็ทำได้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องถือมีดก่อนเราก็ต้อง คุยกับน้องสักหน่อยอะหาแอบหน่อย ของข้าวมาแช่น้ำไม่เป็นไร ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ผมมุมหลบกำแพง เราก็ ให้อาหารน้องเขาสักหน่อยกินสักหน่อย ให้น้องกินข้าวน่ารัก โดนแบนแน่เลยไอ้เหี้ย ผมขอโทษผมสัญญาว่ามันจะไม่เจ็บ โอ้พอแล้วพอแล้วโอ้ โอ้ ฉันขอโทษทุกคน ทุกคนจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับฉันนะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าโกรธกันเลยอ่ะ พอรุ่งเช้าผมก็ได้ออกสำรวจต่อฝั่งด้านล่างของแมปเพราะผมอยากรู้ว่าโซนนี้มีอะไรให้สำรวจบ้างจริงๆก็กะว่าจะไปเก็บบอสนะนะแต่ระหว่างทางผมก็เจอเข้ากับแมมมอสหลงฝูงอยู่ตัวหนึ่งเป็นเลเวลค่อนข้างต่ำแค่สามสิบเองแล้วผมเลเวลอยู่ที่ยี่สิบห้า แล้วตัวที่ผมขี่อยู่ก็ดันเป็นน้องธาตุไฟอีกก็เลยขอวัดเชิงดูซะหน่อยว่าจะไหวแค่ไหนไม่ไหวก็บินหนี สรุปว่าสู้ได้ครับ เอาล่ะถึงเวลากูแล้วในตอนแรกที่กูเล่นเกมนี้มึงเคยทำอะไรกูไว้ไอเวนต่อมาระหว่างที่ผมกำลังตีบอสน้องพุดดิ้งยักษ์อยู่ด้านหลังก็ดันมีตัว shiny เกิดครับ เป็นน้อง shiny ช้างน้ำและพวกนี้จะเป็น Pal ที่มี stat lucky อยู่นะครับตัวมันจะใหญ่กว่าปกติแล้วก็จะมีท่าพิเศษแถมมาด้วย ผมเลยอยากได้มากแต่ว่ากลัวทำน้องตายก็เลยต้องใช้หอกแหลมๆทิ่มเอา แล้วก็มาถึงบอสสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือน้องบอนเชอรี่ตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ก็เป็นแค่เลือดเยอะกับ ตัวใหญ่แล้วผมก็มีธาตุไฟเยอะอีก ก็กินนิ่มอีกแล้วอ่ะ แต่ว่าก็คิดอยู่นะว่าถ้าเกิดใส่ตัวนี้ทำงานในฐานมันจะอยู่ได้ไหมเนี่ยตัวมันใหญ่มากเลย ต้องบอกความยากไหมเอาไปสองเต็มสิบ เอาล่ะน้องโอ้โห ตัวเบลอ ไม่มีนี่ใช่ไหม <laughs> ไม่มีหันใช่ไหม โอ้น้อง โอ้โห อยากขี่แล้วอะ กินอะไรอะ กิน กินขนมปังไหม อือหือ มองแค่ไม่เห็น หลุดเฟรม ไอ้ตัวนี้มันเพ้นยังไงเนี่ย โอ้โห ท่านสมุไรพเนจร เก่งจริงๆ นะครับ แล้วก็สำหรับ episode นี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน เราก็ประจนภัยกันมาสนุกสนานมากพอแล้ว แล้วก็ ไอ้เหี้ย ผีติดกำแพง เดี๋ยวต้องไปลุยบอส tower นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ก็คิดว่าน่าจะพร้อมแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องไปนั่งจัด skill มาก่อน เดี๋ยวผมขอไปจัด skill มาก่อนว่าจะให้ทีมไหนใส่อะไร แล้วเราพร้อมเกือบสู้ tower ละ โดนคุณแน่ tower ตัวนี้ ส่วนบ้านเดี๋ยวผมก็ต่อเติมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน ก็ต่อเติมเรื่อยๆ มีของก็มาทำ ไม่มีของก็ปล่อยไปงั้นแหละ <laughs> งบหมด แล้วก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่าง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ อุ๊ย มึงทำอะไรอ่ะ อ๋อ โอ้โห ผู้รับเหมากูเยอะเหลือเกิน ช่างแม่ มากันตึม